สวัสดีครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมา มาชมรีวิวบ้านชั้นครึ่งกันนะครับหลังนี้จะเป็นลักษณะของบ้านชั้นครึ่งที่มีสไตล์ที่เรียกว่า นำมาประยุกต์ระหว่างบ้านชั้นครึ่งกับบ้านสไตล์มินิมอลนะครับส่วนหลังคานะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับที่พูดง่ายๆคือมันไม่มีชายคานะครับ แต่ว่าแบบหลังนี้ก็มีการออกแบบแก้ปัญหาในส่วนของเรื่องของการที่ไม่มีชายคานะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือหนึ่งคือน้ำฝนที่มัน ไหลอาบลงมาผนังนะครับแล้วก็เรื่องของฝนสาดนะครับแต่หลังนี้ก็มีการออกแบบ แก้ไขในบางส่วนนะครับให้มันเข้ากับภูมิประเทศสำหรับบ้านเรานะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดส่วนนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ดู รูปร่างลักษณะของแบบบ้านหลังนี้กันนะครับหลังนี้เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับสาบใต้ถุนนะครับถ้าเรามองไป จะเห็นพื้นที่ใต้ถุนนะครับตรงนี้ก็คือออกแบบไว้เพื่อสำหรับจอดรถนะครับซึ่งสามารถจอดรถได้สองคันนะครับลักษณะการจอดจะเป็นการจอด ต่อท้ายกันนะครับก็คือเข้า จอดรถได้ทีละคันนะครับคันแรกก็จะขับเข้าไปลึกหน่อยคันต่อมาก็คือจอดต่อกันนะครับจะไม่สามารถ จอดคู่กันได้นะครับเพราะว่า ขนาดของความกว้างของใต้ถุนตรงนี้ไม่เพียงพอสำหรับจอดรถสองคันนะครับ เรามาดูรอบๆบ้านกันนะครับผมตรงนี้จะเป็นหน้าต่างชุดที่ยาวเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับว่า ตรงนี้ออกแบบ วอลลุ่มข้างในยังไงนะครับถึงได้ลักษณะกระจกที่สูงนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมองเป็นคล้ายๆกับ นอร์ดิกนะครับชายคาด้านข้างจะไม่มีนะครับคือจริงๆชายคาด้านข้างเนี่ย จะยื่นออกมานิดหนึ่งนะครับประมาณเอ่อเดี๋ยวผมวัดดูก่อน น่าจะสักประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าเซนนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าชายคาตรงนี้มันแปะเข้าไปกับผนังตัวผนังนะครับเวลาฝนตกน้ำจะไหลอาบนะครับเราก็ทำตรงนี้ให้มีให้มันยื่นออกมานะครับเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันไหลอาบลงมาในผนังนะครับ มาดูกันต่อนะครับ โทนสีก็จะเป็นจะออกโทนขาวเทาดำนะครับก็มีน้ำตาล น้ำตาลตัดนิดนึงแล้วก็สีของตัวกันสาดด้านหน้านะครับที่เป็นฝ้าที่เป็นเนื้อของ สี สีของไม้นะครับ ส่วนฟังก์ชันด้านในนะครับเดี๋ยวผม เปิดฟังก์ชัน ชั้นบนให้ดูก่อนนะครับ ชั้นบนนะครับหลังนี้จะประกอบไปด้วย สามห้องนอนนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องนอนห้อง master นะครับห้องนอนแรกก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับส่วนลักษณะของห้องน้ำก็จะเดินเข้ามานะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับก็จะเจอส่วนที่เขาเรียกว่า ส่วนแห้งนะครับห้องน้ำนี่จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับตรงนี้ก็จะเจออ่างล้างหน้าชักโครกนะครับถัดกันเข้ามานะครับจะเป็นโซนโซน shower ก็คืออาบน้ำตรงนี้ระดับจะต่างกันที่ห้าเซนนะครับสำหรับ เป็นพื้นที่อาบน้ำนะครับตรงนี้ก็พื้นที่ตรงนี้สามารถวางอ่าง อ่างอาบน้ำได้นะครับแต่ถ้าเราไม่ชอบอ่างน้ำเราก็ทำเป็นฝักบัวธรรมดาก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้เป็นม่านหรือกระจกก็แล้วแต่สะดวกนะครับก็เป็นเรื่องของงาน interior กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะตกแต่งยังไงเบื้องต้นที่ผู้ออกแบบออกแบบไว้ก็จะเป็นห้อง ลักษณะนี้นะครับวางตำแหน่งสุขภัณฑ์คร่าวๆให้ดูนะครับ ต่อมานะครับห้องนอนด้านหลังนะครับ ห้องนอนด้านหลัง ก็จะมีสองห้องนะครับด้านหลังมีซ้ายกับขวานะครับสองห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับห้องน้ำก็เหมือนเคยครับก็คือ มีส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งนะครับคือถ้าเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจออ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกนะครับถ้าเดินถัดไปก็จะมี กันพื้นที่ไว้สำหรับส่วนเปียกก็คือส่วนของฝักบัว shower อาบน้ำนะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับก็ถือว่าสะดวกก็คือไม่ต้องเดินลงไปข้างล่างนะครับสองห้องนี้นะครับแต่ห้องแรกก็จะเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ อ่า เนี่ยฟังก์ชันนี้ผมรีวิวจากบนลงล่างเลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับชั้นบนเนี่ย ชั้นบนนะครับก็คือระดับสูงเลยนี่ระดับระเบียงตรงนี้เลยก็คือชั้นบนห้องนอนสามห้องทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราเดินลงมานะครับจะเจอกับห้องรับแขกนะครับ ห้องรับแขกนี่จะเป็น ผมผมให้บ้านหลังนี้เป็นสามระดับนะครับชั้นบนชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่างนะครับชั้นกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกตรงนี้จะมีฝ้าเพดานที่สูงนะครับเดี๋ยวผมเช็คระดับให้ดูนะครับว่าสูงประมาณเท่าไหร่ อ่าสูงประมาณสี่เมตรนะครับก็คือฝ้านี่โปร่งเลยรับรองว่าเย็นสบายเพราะว่าห้องลักษณะที่มีฝ้าที่สูงนะครับลักษณะห้องมันจะเย็นสบายมากเลยเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะระเหยสู่ด้านบนนะครับ อ่าส่วนด้านหน้านะครับนี่คือแบบ รีวิวจากบนลงล่างเลยนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียง ระเบียงก็คือสมมุติว่าเราขับรถเข้ามาจอดนะครับ ข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาประมาณสามขั้นนะครับแล้วก็จะมีชานพักก่อนแล้วก็เดินขึ้นไปอีกนะครับอีก step หนึ่งก็จะเป็น ถึงจะเป็นระเบียงนะครับแล้วก็เข้าห้องนะครับ ก็จะมาเจอห้องรับแขกพอถึง step ห้องรับแขกนะครับก็คือชั้นกลางนะครับเสร็จแล้วจะมีบันไดนะครับมีบันไดขึ้นกับบันไดลงนะครับถ้าบันไดขึ้นก็จะคือขึ้นไปสู่ห้องนอนสามห้องข้างบนนะครับส่วนถ้าเดินลงมานะครับเดี๋ยวเปิดแปลนข้างล่างนะครับ แก้ไขงานนิดนึงครับแล้วถ้า เดินลงมานะครับบันไดเดินลงมานะครับก็จะเจอกับประตูประตูประตูนี้จะ บล็อกกลิ่นจากห้องครัวนะครับ ตรงชั้นล่างนี้จะเป็นลักษณะของห้องครัวห้องครัวนี้จะอยู่ใต้ ใต้ห้องนอนฝั่งขวามือนะครับห้องครัวอ่า ก็มีเคาน์เตอร์แล้วก็มีบริเวณทานข้าวนะครับส่วนใต้บันไดก็ยังสามารถทำเป็น ห้องเก็บของได้นะครับคือห้องเก็บของนี่มันมันลึกเข้าไปเลยถ้าเราทำเป็นห้องเก็บของนะครับมันจะรวมถึงพื้นที่ใต้ห้องรับแขกตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งมีพื้นที่ประมาณผมวัดคร่าวๆนะครับ เมตรเจ็ดสิบห้าหักลบคานก็จะประมาณเมตรยี่สิบนะครับตรงนี้สามารถเทพื้นแล้วทำเป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ได้เลยนะครับหรืออาจจะมาใส่ประตูบริเวณที่จอดรถก็ได้นะครับประตูห้องเก็บของนะครับ ชั้นล่างนะครับชั้นล่างก็จะมีครัวแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมก็ สำหรับแขกหรือว่าสำหรับแม่บ้านที่ ทำครัวอยู่นะครับหรือว่าสำหรับพ่อบ้านที่อาจจะทำสวน ด้านนอกนะครับแล้วอาจจะล้างไม้ล้างมือก็คือเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยสะดวกมากนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของพื้นที่ใช้สอยอาคารนะครับว่าทั้งหมดเนี่ย พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับ คือของผมผมจะคำนวณออกมาเป็นสามระดับนะครับจะมีชั้นบนบวกชั้นกลางก็คือส่วนของห้องนอนสามห้องและก็ห้องน้ำด้านบนนะครับรวมถึงห้องรับแขก แล้วก็บันไดนะครับแต่ยังไม่ได้รวมก็คือชั้นล่างที่เป็นห้องครัวนะครับ ตรงนี้คำนวณพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะครับชั้นบน ชั้นบนก็คือ โซนนี้นะครับที่ท่านมองเห็นนี่นะครับ รวมถึงบันไดด้วยนะครับผมรวมบันไดตรงนี้ลงไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง ชั้นล่างก็คือส่วนของผมคำนวณเฉพาะห้องน้ำกับห้องครัวนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะครับ แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งที่แยกออกมานะครับ ก็คือส่วนที่จอดรถนะครับ ที่มันสามารถจอดรถได้สองคันนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยของอาคารนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คระยะให้ดู คือหลายคนต้องสงสัยแน่นอนว่าใต้ถุนเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ อ่า คร่าวๆนะครับ เพราะว่าระยะจริงก็จะขึ้นอยู่กับ แบบก่อสร้างแล้วก็หน้างานนะครับ แต่ก็จะไม่หนีระยะนี้ไปมากนะครับ ตอนนี้เช็คได้ สองจุดสามห้า นะครับ ถ้าเป็นก่อสร้างจริงก็อาจจะบวกลบนิดหน่อย สิบถึงห้า เซน เพราะว่ามันมีเรื่องของงานก่อฉาบอะไรเพิ่มขึ้นมาด้วย รวมถึงอาจจะปูกระเบื้องข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระยะก็จะคาดเคลื่อนไปอีกนิดนึง ไม่ ไม่น่าจะเกิน สิบ เซนนะครับ ก็ระยะเท่านี้นะครับ ก็สามารถจอดรถ รถกระบะ หรือว่า Fortuner หรือรถกระบะยกสูงนี้ได้สบายเลยนะครับ กลุ่มที่เป็นรถ พี พี วี อะไรงี้ก็จะจอดได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าที่เช็คข้อมูลนะครับ กลุ่มกระบะยกสูงจะสูงประมาณเมตรเก้าสิบเซนนะครับ ส่วนชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเช็คให้ดูว่าชั้นบนจะสูงประมาณเท่าไหร่ ชั้นบนนะครับ ถ้าวัดจากผนัง นะครับ ถึงฝ้าก็น่าจะประมาณ สาม เมตรนะครับ พอตีฝ้าจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง สองเมตรแปดสิบนะครับ เรามาพูดถึงรูปแบบลักษณะกันต่อนะครับ ลักษณะของหลังคานะครับ จะเป็นลักษณะของหลังคาจั่วนะครับ คือด้านหน้าเนี่ย จะมีชายคาอยู่นะครับ ยื่นออกมาประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างก็ยื่นออกมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยื่นออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ปัญหาของบ้านลักษณะนี้นะครับ ก็คือ เรื่องของฝนสาด เพราะว่าหน้าจั่วมันสูงมากนะครับ หลังนี้ก็เลยออกแบบให้มีกันสาดนะครับ เป็นลักษณะของ ของคล้ายๆกับโครงเหล็กนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นเหล็ก C Channel ก็ได้ หรือว่าเป็นเชิงชาย C Channel นะครับ แทนก็ได้นะครับ ก็มีการยึดกับผนังนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้จะมีเสาโครงสร้างนะครับ เพื่อรับแล้วก็ อาจจะดึงสลิงช่วยนะครับ เพิ่มเติมเพื่อให้ มีความแข็งแรงนะครับผม ตรงนี้จะป้องกันฝนสาดได้ดีมากเลยนะครับ เทียบเท่ากับหลังคาที่เป็นลักษณะปั้นหยานะครับ ที่เขามีชายคายื่นออกมา รอบบ้านประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ แต่ตรงนี้ยื่นออกมาเพิ่มมากกว่าที่มันเป็นลักษณะของ หลังคาปั้นหยาอีกนะครับ อ่า หน้าบ้านป้องกันปัญหาฝนสาดได้แน่นอนนะครับ แต่คราวนี้ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างชายคานี่ถือว่าน้อยนะครับ พอน้อยเสร็จนะครับ มันก็อาจจะมีน้ำที่มันน้ำฝนไหลลงมานะครับ แต่ เราก็ยังมีหน้าต่างนะครับที่ป้องกันคือฝนเนี่ยถ้าเราปิดหน้าต่างเนี่ยมันไม่สาดเข้าไปแน่นอนแล้วก็เรื่องของการซึมเข้าไประหว่างช่องขอบหน้าต่างเนี่ยก็จะมีน้อยเพราะว่ามันยังยังถือว่ามีชายคานะครับไม่ได้ปล่อยให้น้ำเนี่ยมันไหลอาบ ลงมาในผนังนะครับส่วนวิธีป้องกันนะครับถ้าอยาก แก้ปัญหาตรงนี้ให้จบเลยผมแนะนำให้ใส่รางน้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้น้ำฝนเนี่ย คือมันมันไหลลงมาเลยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมีลมที่จะมากระทบเพื่อให้มัน สาดเข้ามายังผนังอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีป้องกันก็ใช้รางน้ำ เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับในส่วนของด้านข้างนะครับส่วนด้านหน้ากับด้านหลังไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อ่าเดี๋ยว ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมตัดให้ไปชมแบบบ้านที่ลูกค้านะครับนำไปสร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ส่งรูปมาให้รีวิวนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาชมกันต่อเลยนะครับสำหรับ เรื่องของที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับก่อสร้างบ้านหลังนี้นะครับขั้นแรกเราไปดู ขนาดของตัวอาคารกันก่อนเลยนะครับ ตัวอาคารนะครับถ้าสังเกตมันจะเป็นถ้ามองจากฝั่งหน้าบ้านนะครับจะเป็นลักษณะของสามช่วงเสานะครับมีช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สามนะครับช่วงแรกจะกว้างสามเมตรห้าสิบนะครับก็คือช่วงที่เป็นฝั่งซ้ายมือห้องนอนด้านบนสองห้องนะครับช่วงกลางนะครับจะเป็นส่วนของบันได และโถงชั้นบนแล้วก็ห้องน้ำนะครับจะกว้างที่สองเมตรห้าสิบแล้วก็ช่วงขวามือนะครับซึ่งเป็นฝั่ง ฝั่งห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนนะครับจะอยู่ที่สามเมตรนะครับรวมกัน สามช่วงเสานะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่เก้าเมตรนะครับส่วนความลึกอาคารนะครับ ถ้าวัดจากเสาต้นหน้านะครับก็คือเสาที่มันเป็นลักษณะเสาระเบียงนะครับ แต่ว่าตัวอาคารจริงๆจะเริ่มที่ ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวอาคารจริงๆจะอยู่ประมาณสิบเมตรนะครับแต่ถ้า คือนับจริงๆอาคารเราต้องนับทั้งหมดนะครับเพราะว่าชุดข้างหน้าก็เป็นโครงสร้างเหมือนกันนะครับมีเสา มีคานกลุ่มนี้จะเป็นโครงสร้างนะครับก็จะนับ คือการขออนุญาตเนี่ยเขาจะนับตรงนี้รวมด้วยนะครับผมก็เลยจะวัดวัดตั้งแต่ระเบียงหน้าบ้านนะครับจากเสาระเบียงหน้าถึงเสา อาคารนะครับต้นสุดท้ายด้านหลังนะครับ ความลึกของอาคารนะครับ รวมแล้วก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดของอาคารนะครับจะกว้าง เก้า เมตร แล้วก็ความลึกอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะครับ ส่วนที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ก็ คือที่ดินจริงๆ ถ้าเราจะยื่นขออนุญาตปลูกสร้างนะครับ ตามพรบควบคุมอาคาร ระบุว่าผนังอาคารต้องห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่า สอง เมตรนะครับ นั่นก็คือด้านข้าง สองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลัง สอง เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ แนะนำให้มากกว่า สอง เมตรนะครับ คือ สอง เมตรได้จริง แต่ว่า ถ้ายึดกฎหมายมากไปพื้นที่ด้านหน้ามันจะแคบมากนะครับ ด้านหน้าผมผมผมคิดว่าน่าจะควรจะห่างสัก สาม เมตรนะครับ ก็เผื่อ กิจกรรมหรือจอดรถหรือจัดสวนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดระยะให้ดู ด้านข้างนะครับ ห่าง สอง เมตร รวมกับตัวอาคาร เก้า เมตรนะครับ หน้ากว้างอาคารนะครับ ไม่ควรน้อยกว่า สิบสาม เมตรนะครับ ส่วน อ๋อหน้ากว้างของที่ดินนะครับ ไม่ควรน้อยกว่า สิบสาม เมตร ส่วน ความลึกนะครับ ด้านหลัง สอง เมตร ด้านหน้านะครับ สักประมาณ สาม เมตรนะครับ รวมแล้วนะครับ ความลึกไม่ควรน้อยกว่า สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ สรุปก็คือที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ไม่ควรน้อยกว่า สิบสาม เมตร คูณ สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ อ่าโอเค ต่อไปนะครับ อยากให้มาดูเรื่องของ งบประมาณในการก่อสร้างกันนะครับ ผมจะนวลกผมจะคำนวณคร่าวๆนะครับ คำนวณคร่าวๆก็คือผมผมผมแยกพื้นที่ใช้สอยออกมาเป็น เป็นสามระดับนะครับ แต่ว่าจะเอา พื้นที่ใช้สอยบนกลางแล้วก็ล่างนะครับ มารวมกันนะครับ ก็คือ เก้าสิบสี่จุดห้า บวก ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ นี่คือ พื้นที่ใช้สอยหลักของอาคารนะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าคำนวณค่าก่อสร้างเนี่ยสามารถคำนวณเต็มได้เลย เพราะว่าค่าก่อสร้างนี่ ผู้รับเหมาเขาจะคิดเต็มเลย เพราะว่ามันเป็นลักษณะของตัวอาคารที่มีการตกแต่งที่จัดเต็มนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผู้รับเหมาเขาจะคำนวณกันที่ ผมผมจะลองคำนวณที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็คือราคาราคากลางโดยทั่วไปที่ผู้ผู้รับเหมาเขารับกันนะครับ ในช่วงนี้เลยนะครับ แต่ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของ ราคาเหล็กนะครับ ที่มันกระโดดขึ้นมาสูงมาก คือมันอาจจะสูงกว่า ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นผมจะคำนวณคร่าวๆก่อนอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งสอง เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ผมคูณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลย อ่าก็จะได้ ค่าก่อสร้างนะครับพื้นที่ใช้สอยหลักนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ต่อมาก็คือพื้นที่ใช้สอยรองนะครับก็คือ มาดูกันก็คือส่วนที่มันเป็น ส่วนที่จอดรถตรงนี้นะครับเพราะเมื่อกี้เราคำนวณไปแล้วนะครับพื้นที่ห้องครัว พื้นที่ส่วนชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนรวมไปถึงบันไดแล้วก็ระเบียงคิดไปแล้วเรียบร้อย นะครับคราวนี้จะเหลือแค่โซนที่เป็นที่จอดรถตรงนี้นะครับตรงนี้ผมคิดว่าค่าก่อสร้างมันจะไม่สูงเทียบเท่ากับพื้นที่ใช้สอยหลักนะครับเพราะว่า คือในแบบเนี่ยผมลงไอ้ตรงที่จอดรถเนี่ยมันเป็นพื้นขัดหยาบธรรมดานะครับแล้วก็ ตรง ใต้ท้องคานเนี่ยมันไม่ได้ระบุเป็นฝ้าด้วยก็คือมันจะเปื่อยนะครับซึ่งค่าก่อสร้างมันก็เลย จะต้องถูกลงมากว่า พื้นที่ใช้สอยหลักนะครับตรงนี้ผมคิดว่าค่าก่อสร้างน่าจะ อยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ แปดพัน นะครับอ่าถ้างั้นก็ คำนวณเลยนะครับพื้นที่ใช้สอยส่วนนี้จะอยู่ที่สามสิบห้าตารางเมตร คูณ แปดพัน เลยนะครับ อ่าอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เสร็จแล้วเราจะนำมารวมกันกับ พื้นที่ ส่วนแรกนะครับ ก็คือ หนึ่งแสนเอ้ยหนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น แปดพัน นะครับบวก สองแสน แปดหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่น นะครับอ่า สรุปแล้วนะครับค่าก่อสร้างของหลังนี้นะครับ โดยประมาณนะครับก็คือการคำนวณคร่าวๆนะครับพื้นที่ใช้สอยหลักอยู่ที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทส่วนพื้นที่รองก็คือ วัสดุอะไรมันมันไม่ได้เยอะนะครับรวมถึงการก่อสร้างมันง่ายๆนะครับ ก็รวมกันแล้วนะครับก็จะอยู่ ที่งบก่อสร้าง หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับส่วนจะ ถูกหรือแพงกว่านี้ก็ลองต่อรองแล้วก็พูดคุยกับผู้รับเหมากันดูนะครับซึ่งผมคิดว่าบ้านมันทำได้หลายราคานะครับ ปัจจัยหลักนะผมว่ามันมันอยู่ที่วัสดุตกแต่งนะครับแล้วก็เขตพื้นที่ที่เราก่อสร้างด้วยอย่างถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย ราคามันอาจจะสูงนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดค่าแรงถูกอ่ะราคามันก็จะ drop ลง หรือเขตพื้นที่ที่มันห่างไกลจาก พวกโรงงาน วัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยอย่างเช่นภาคใต้ภาคเหนือนะครับซึ่ง พูดง่ายๆคือเขารวมเรื่องระยะทางขนส่งพวกวัสดุอะไรเงี้ยนะครับราคามันก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเคถ้างั้น ผมก็จะจบรีวิวนะครับ ไว้เท่านี้ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ